งานนี้งานหยาบครับงานใหญ่ด้วย มิดล้อหลังไปแล้วครับ
เส้นทางนี้เส้นทางเขาที่โหดวันนี้เจอน้ำเข้าไปด้วยครับมันกว่าเก่าครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวไปชมกันครับหินล้วนๆ
ล้วนๆ
โอ้โหทำไปเลย
เฮโกหลอกแล้ว ช้าเพราะว่าคอยช่วยเฮโกอยู่ครับ
ครับ
เฮโกติด
ผมต้องขอบคุณมากๆเลยไม่งั้นผมแย่เลยเนี่ย
รอพี่โอ๊ตครับ
ทำไมแกไม่มา
แกแกช้ามาก
แกทำอะไรอยู่
ปล่อยน้ำเข้านาน้องอยู่
โอ้โห วางงานผมอีก เอาไม้มาขวางผมทำไมพี่ตี โอ้โหสายดูดครับสายดูดครับโอ้โหสายดูดอาจารย์โก้ไปแล้ว แล้วครับผมเจอจังหวะสายดูดไปแล้วกระแทกครับกระแทกเข้าไป โอ้โหน้ำบ้านไปเลยครับน้ำบ้านอีกแล้วน้ำบ้านอีกทีหนึ่งขึ้นได้แล้วครับผม งานนี้งานหยาบครับงานใหญ่ด้วย มิดล้อหลังไปแล้วครับ พัสวนา
น้ำเข้ากองวะ
ใคร
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้บิดที่ปิด
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ไม่เข้าไม่ไม่น่าไม่น่าถึง
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่ง
ลึกครับ ลึก สาวเลย โอ้โห
Sorry ass D J.
บินข้ามครับต้องบินข้าม บินขึ้นไป เออนะ อีกอีกอืมเรียบร้อยอีก เอา สุดยอด โอ้ยอย่าเบรกเมื่อกี้อย่าเบรก นั่นแหละขึ้นแล้ว พูดไม่ค่อยเก่งแต่คันเร่งบิดหมดปอก สุดยอดมากต่อต่อ กระแทกโอ้ย สุดยอดมาก สเตอร์ กระแทกกระแทกต่อ วิลาบอยว่าไงโอ้ยบินขึ้นมาแล้ว โอ้โซ่ตึงโซ่ขาดโซ่ระเบิด บินข้ามดินระเบิด ง่ายมากเลยยาวเลยกระแทกเลย แทกโอ้โหสุดยอดมากพี่เอล สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเฮโกจะเปิดลายตรงนี้นะครับล้อหน้าข้ามนี่นะครับล้อหลังก็ตวัดขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะครับแล้วก็ไปทางนี้
กลับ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 
ไม่ไม่
กลับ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 
ไม่ไม่ไม่อยากจะเอาล้อหลังปีนต้นไม้ให้ดูเหรอ
แหมมัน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  กลัวลากไม้เป็นรอย
จะสาธิตการข้ามลากไม้เอ้าโอ้โหผิดผิดคาดครับผิดคาดไปหน่อย ดูเฮียโกด้วยว่าจะเอาล้อหลังปีนต้นไม้ให้ดูนะครับเอ้าเอ้าเฮียดับเครื่องแล้ว
มันมันปิ้นว่ะ
ฮะ
มันปิ้น
ก็ล้อหลังแตะต้นไม้ไงครับ
เดี๋ยวผมช่วยช่วยดันให้
safe ครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห ล้อหลังหมิ่นมากเลยครับ อ้าวเฮียโกไปแล้วพวกเรากลับทางเดิมครับผม เอากลับทางเดิมครับ วางจะไปลายเดียวกับเฮียโกนะครับผม
เอารถมาติงเฉย
เขียนพินัยกรรมยัง พินัยกรรมเขียนยัง โอ้กลับครับโอ้วกกลับโอ้โห กลับแบบรอๆ
เดี๋ยวข้ามนี้เลยพี่
<laughs> โอ้ยสุดยอด ได้ ห้าร้อยห้าร้อยต้องยกหน้า ตาของเราครับ ระวังไงทับขาระวังทับขา โอ้โหโอ้โห ไม่ล้มถีบได้ไหมไม่ล้มมาถีบไม่ล้ม ไม่ล้มไหมไม่ล้ม เออ ไม่ล้มถีบไม่ล้มเอาไม่ล้มเหรอไม่ล้มเหรอโอ้ยไม่ล้มโอ้ยล้มแล้วล้มแล้วโอ้ยทับขาไปแล้วเอ้ย ตีเล็กครับไปตีเล็กโอ้ยมีมีเก่งเล็กน้อยครับ โอ้โหโอ้โห พี่โอ ไปดึงอาจารย์ได้ยังไง มามามา เออโดนแล้วมึงโดนแล้วเฮ้ยเราหลอกเชือดครับ ทำอะไรได้โหเหยียบล้อไปเลยโอ้ย เงินแน่ ยังไงยังไงยังไงครับโอ้โห มันจะได้เก็บได้หมดไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูกิ๊กไปแล้วโอ้ย เยอะๆตรงนี้เขาไม่ได้ไม่มีใครคอยช่วยเลยสักคนครับมีแต่คนคอยซ้ำเติม นี่คนคอยซ้ำเติมเลยครับคอยยศเป็นไงครับ เชือดเชือดใครเชือดใคร
เชื่อตัวเองครับวันนี้ จะมาโชว์พี่กวางแล้วหน่อยวันนี้
มองไม่มองไม่เต็มหน้าด้วย
แล้วบอกว่ากลัวงูนี่ระเบิดของเราโอ้ยโกรธไหมโกรธโหดโหดโอ้ยโหดครับ ว่าโหดครับไปเจอพี่ตีแล้วกันโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ต่อเนื่องโอ้ยสุดยอดมากครับ พี่โอพี่โอพี่โอโอ้ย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  พี่โอโซ่ตึงครับสละยานนะโอ้โห โอ้ถึงขนาดต้องไปดึงช่วยครับผมวินมือครับวินมือ ยังยังยัง ยังไม่ช่วยกูอีกขยมอยู่ตั้งนาน โยกอยู่ตั้งนานนี่ครับทีมงานวินมือของเราครับผมโอ้ทีมงานวิน
เชือดเชือดเชือด
เชือดใครครับ
ตัวเองขาดแล้วตอนนี้คอ
โดนทุกเนินเลยครับโดนทุกเนินเลย
มันอ่อนก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวอำลาสำหรับวันนี้กันด้วยการเอารถขึ้นนะครับสำหรับรถสายเทพเทพ
ไม่ใช่เชอร์โก้เชอร์โก้
นี่
เชอร์โก้
เฮียโกยกนิ้วผิดครับ ถูกไม่ไม่ถูกครับถูกครับถูกครับต้องนิ้วนั้นครับ
คือจะเอาให้ได้
เอาให้ได้ครับวันนี้ เฮ้ยผมรออยู่เนินหกนานแล้วนะ
ผมมานี่มาส่งส่งผู้บาดเจ็บ
ไม่ส่งครับหมด
อะไรหมดครับ
แรง
โอ้
เอ็นค่ะมากับเบน
พี่กวางเก่าปิดทริปหน่อยครับ
พีนาศพีนาศพีนาศครับผม
สอง โอเค
เฮ้ยขอรูป
โอ้โห
ยินดีครับ
หนึ่งสอง
ผมไม่คิดว่าพี่โอจะเป็นอย่างนี้